คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเตรียมสรุปผลข้อร้องเรียนกรณีตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชรับเบี้ยเลี้ยงโควิด -19 ตำรวจไม่ครบนะคะและก็ถูกเรียกเก็บเงินทอนเสนอให้กับผู้บังคับบัญชาเอาผิดตำรวจที่เกี่ยวข้องหลังผลสอบพบว่ามีมูลส่อทุจริตค่ะ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชชุดสุดท้ายให้ข้อมูลกับคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีรับเบี้ยเลี้ยงตำรวจไม่ครบนะคะกรณีโควิด -19 และก็ถูกเรียกเก็บเงินทอนทำให้ตำรวจกว่า 200 นายร้องเรียนให้ตรวจสอบโดยอ้างว่ามีการทุจริตเบี้ยเลี้ยงตำรวจทำให้พันตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงและพันตำรวจตรีสุนิตยกชมสารวัตรธุรการถูกสั่งย้ายช่วยราชการและตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง หนึ่งในคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เปิดเผยนะคะว่าการสอบสวนตำรวจที่รับเบี้ยเลี้ยงโควิด -19 ไม่ครบจำนวนและถูกเรียกเก็บเงินทอน 240 นายเสร็จสิ้นแล้วและเตรียมจัดเตรียมเอกสารคาดว่าใช้เวลาประมาณ 2 วันสรุปผลสอบสวนทั้งหมดเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาโทษตำรวจที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เพราะผลสอบปรากฏข้อเท็จจริงเข้าข่ายการทุจริตตามที่ถูกกล่าวหาThaiPBS ค่ะได้ข้อมูลจากตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงว่าคดีนี้ยังมีนายตำรวจฝ่ายป้องกันและปราบปรามพร้อมตำรวจธุรการหญิงสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงอีก2นายที่เข้าข่ายกระทำผิดโดยเฉพาะนายตำรวจที่เป็นคนนำทำหน้าที่ติดตามให้ตำรวจที่รับเบี้ยเลี้ยงเกิน 15,000 บาทให้ส่งคืนกับตำรวจธุรการหญิงโดยส่งคืนเป็นเงินสดเท่านั้นห้ามโอนผ่านบัญชีธนาคาร นอกจากนี้ตำรวจนายดังกล่าวค่ะยังสแกนลายเซ็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงสั่งย้ายตำรวจที่ไม่คืนเงินไปประจำป้อมยามกลับไม่ถูกตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้หรือว่าถูกย้ายแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าขณะนี้มีความพยายามจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่หาทางช่วยเหลือตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตจากหนักให้เป็นเบาแต่จะเอาผิดตำรวจที่ร้องเรียนเรื่องนี้ พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติเปิดเผยปมเบี้ยเลี้ยงโควิด -19 ที่ตำรวจชั้นผู้น้อยร้องเรียนตั้งแต่ภาค 1 ถึง 9 พบหลายท้องที่ทุจริตจริงนะคะทั้งโอนเงินให้ไม่ครบจำนวนบางกรณีโอนเต็มจำนวนตามเบิกแต่ว่ามีการโอนเงินกลับพร้อมยืนยันสามารถดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดได้แน่นอนเพราะเส้นทางทางการเงินชัดเจนซึ่งผลการสอบสวนทางคดีจะเป็นตัวกำหนดบทลงโทษทางวินัยและอาญา